สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง พาเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้าเนาะ เข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องจ้า ส่วนมากเขาสิเอามามาแลนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เออมาที่เขาเจ้าเลี้ยงไว้แม่จ้า อันนี้ป่าเห็ดเด้อพี่น้องนี่ ป่าเห็ดจ้าพี่น้องจ้า อืมการที่เฮาเป็นครีเอเตอร์นี่เฮาเฮ็ดคลิปสม่ำเสมอก็เป็นผลดีต่อเฮาเนาะจ้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดคลิปเลี้ยวคลิปสั้นคลิปยาว นะจ้าเนาะ เออส่งรูปเข้าระบบ หลายๆล่ะพี่น้องแต่ละมื้อ เพราะว่าเฮามาเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว เฮาก็ต้องสู้ต่อไปเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้กำลังย่างอยู่ในป่าล่ะพี่น้องบรรยากาศดีบักคักเลยจ้าเบิ่ง มีหอกน้ำไหลพี่น้อง น้ำไหลป่าบืนคือเพิ่นว่านั่นล่ะ มื้อนี้สิได้เฮ็ดบ่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นมาก็ได้หลายอยู่จ้าได้ประมาณโลกว่า เฮ็ดอันมันปูบ้านเฮานั่นล่ะ มีแต่ดอกอ้วนๆ พี่น้องเอ้ย มันคัก มีแต่ห้อยมามึง มาออกมาออกกำลังกายนะจ้าเนาะ ป่าไม้บ้านเข้าเจ้านี่อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องละเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ซุ่มที่เขาเจ้ามาแลนกับมาแลนฮัลโหลไฮไฮ อัน ซุ่มที่เขาเจ้ามาแลนกับมาแลนออกกำลังกาย บรรยากาศดีบักคักเลยจ้าพี่น้อง ลดมลพิษจ้า บ่มีรถบ่มีหยัง สุดยอดเลยเบิ่งป่าไม้อ่อนซ้อนคักพี่น้องเอ้ยธรรมชาติ บ้านเข้าเจ้าแหม มื้อนี้ ไปเฮ็ดหยังแน่พี่น้องว่า มื้อนี้เข้าในเมืองไปล้างรถ หลังจากล้างรถแล้วก็ส่วนกันไปเข้าไป หาเห็ดถอฝนตกได้สองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้องเลี้ยงกัน ก็เลยส่วนพ่อใหญ่เข้าป่าอีกรอบแล้วจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เออ สิขอโตไปหาเก็บเห็ดเหลืองก่อนพี่น้องจ้า คันได้เห็ดก็สิถ่ายเห็ดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ทางช่องเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า